ติดตามแผนการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสสำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายเมื่อไหร่ จ่ายอย่างไร และในส่วนของวันที่เท่าไหร่ตามแผนการจ่าย เหนืออีสานกลางใต้ใครจะได้รับเงินก่อน ล่าสุดทางธนาคารธกสเตือน ห้า เรื่องสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องดำเนินการก่อนการรับเงินหรือว่าตามแผนธนาคารธกสจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรค่ะพร้อมกับสองมาตรการเด่นที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องได้รับสิทธิ์จากทางธนาคารธกส ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการก่อนเสียสิทธิ์นะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
รัฐบาลนะคะจะมีการแถลงสิ่งที่ได้ทำมาในรัฐบาลนี้นะคะครบประมาณ เก้าสิบ วันนะคะในวันในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของกรมการข้าว แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็มีการคัดกรองในส่วนของเกษตรกรชาวนา ซึ่งในส่วนของเกษตรกรชาวนาประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน รายนะคะ จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท เนื่องมาจากสาเหตุว่ามีการคัดกรองระหว่างการจ่ายเงินเยียวยาค่ะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ปลูกข้าว รับสูงสุด สามสิบ ไร่นะคะคุณผู้ชม ไม่เกินไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้ในส่วนของการจ่ายเงินมีการดำเนินการจ่ายเงินไปแล้ว จากเกษตรกร สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน ตามกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆคือเกษตรกรชาวนาที่ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เงินเยียวยาน้ำท่วมจะไม่ได้รับเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ มีการทยอยส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรที่เรียบร้อยแล้วให้กับทางธนาคารธกส และหลังจากนี้ธกสดำเนินการตามแผนการจ่ายเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่รอนายกรัฐมนตรีคลิกออฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินคาดว่าไม่เกินเดือนธันวาคมนี้จะได้รับเงินแน่นอนในส่วนของทางธนาคารธกสออกมาแจ้งชัด ห้า เรื่องสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้ก่อนการรับเงินค่ะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรนะคะ ให้ตรวจสอบบัญชีเงินฝาก ถ้าหากบัญชีเงินฝากไม่ถูกต้อง ชื่อไม่ถูกต้องในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ติดต่อธกสโดยด่วน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการรับเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะห้าข้อที่สำคัญ หนึ่ง การขึ้นทะเบียนเกษตรกรยังไม่สมบูรณ์ ขอให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ส่วนเกษตรกรชาวนารายไหนที่มีทะเบียนเกษตรกร แล้วก็ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรก็จะมีการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสค่ะ สองก็คือกรณีปัญหาเรื่องของชื่อสกุลของข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้ตรงกันกับบัญชีเงินฝากที่จะโอนเงินด้วยนะคะสามก็คือบัญชีไม่เคลื่อนไหวบัญชีถูกอายัดไปติดต่อที่ทางธนาคารธกสค่ะสี่ก็คือหากยังไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารธกสให้เปิดบัญชีใหม่ที่ธกสใกล้บ้านท่านนะคะเพราะว่าการโอนเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารธกสเท่านั้นข้อห้านะคะหากท่านตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรแล้วไม่พบข้อมูลให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือว่าในส่วนของพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ของท่านได้ค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะเตือนพี่น้องประชาชนผ่านการเดินหน้าโครงการตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกสแล้วไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะก่อนการรับสิทธิ์ซึ่งในส่วนของธกสจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรที่มีข้อมูลทะเบียนเกษตรกรสมบูรณ์แล้วก็ตรงกันกับบัญชีของทางธนาคารธกสด้วยค่ะส่วนสองเรื่องสองมาตรการเด่นที่ทางธนาคารธกสจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ก็จะมีสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีให้กับเกษตรกรการเก็บยุ้งฉางตนเองรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันแล้วก็ผ่านสถาบันเกษตรกรนะคะเกษตรกรรับ ห้าร้อย บาทต่อตันสถาบันเกษตรกรรับ หนึ่งพัน บาทต่อตันอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามประเภทลูกค้าค่ะคือทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยอีกหนึ่งโครงการก็คือสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรอัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สถาบันเกษตรกรชำระ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รัฐบาลชดเชย สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินกู้ตามศักยภาพของสถาบันเกษตรกร เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ